สวัสดีค่ะ มีรถสภาพดีสวย ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mitsubishi Lancer ex 1.8 GLS Gear Auto คันนี้ปี 2012 ค่ะ ภายในสีดำแนวสปอร์ตเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ กุญแจบิดสตาร์ท Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 บาทนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะ อยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 บาทนะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ และเป็นรถที่ขับดีพร้อมใช้เลยนะคะ เครื่องแรงมากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ 1.8 นะคะ สภาพสวยค่ะ หายากมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ มากี่คันก็ขายหมดเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรีบด่วนเลยนะคะ Mitsubishi Lancer ex นะคะ 1.8 GLS Gear Auto คันนี้ปี 2012 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ